จากจากที่เราบอกว่าเราประกาศไปว่าเราจะย้ายพื้นที่จากบางใหญ่ เราจะมาตั้งถิ่นฐานใหม่เลยคือที่ ค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี อันนี้อยากให้ดูพื้นที่โดยรอบก่อนโดยรอบด้านข้าง ด้านหน้าบรรยากาศวิวท้องนา นะได้บรรยากาศ แล้วอันนี้เป็น สถานที่ที่เราจะสร้าง เนื้อที่ไร่เดียวเอง แต่เราก็จะทำให้เหมาะสมนะเราจะรื้อรื้อโกดังนี้ออกทั้งหมด แล้วก็ตรงฝั่งทางซ้ายเนี่ยเราจะสร้างเป็น จะสร้างเป็นที่ทำงานที่โชว์งาน พอรื้อแล้วเนี่ย รื้อโกดังนี้แล้วเนี่ยมันจะกว้าง เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอะไรอีกหลายอย่าง โดยพื้นที่โดยรวมน่ะมันมัน มันโอเคบรรยากาศมันดีนะก็จะมีสมาธิทำงานมากขึ้น เอ่อเราจำเป็นต้องย้ายออกมา จากใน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 บางใหญ่เนี่ยมาอยู่สิงห์บุรี ลุงมองว่ามัน มันมันจะได้พื้นที่ที่กว้างแล้วก็บรรยากาศที่ดีขึ้นทำให้สร้างงานได้ดี คราวนี้พื้นที่โดยรวมเนี่ย ก็ เราจะรื้อโกดังทั้งหมดเนี่ยทิ้งออกหมดเลย แล้วด้านหลังมันก็จะมีพื้นที่ด้านหลังอีก ก็ส่วนส่วนตั้งแต่ห้องนี้ไปถึงสุดนู่นนะเราจะทำเป็น ที่ทำงานกับที่โชว์งาน ทำเป็นเป็นชั้นครึ่ง ตรงนี้พื้นพื้นทั้งหมดเราจะทุบ เพื่อจะทำสวน ทำสวน แล้วก็ ด้านหลัง ด้านข้างจะเป็นสวนหมดจะทำเป็นสวน ตกแต่งด้วยสวนหินอะไรกันแล้วแต่ ก็ต้องอาศัยเวลานิดนึง คือตอนเนี้ยของเนี่ย ขนมาเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก็ ไม่อยากให้งานมันขาดตอน ก็ยังต้องทำงานกันอยู่ระหว่างก่อสร้างแล้วก็ทำงานอยู่ก็น่าใช้เวลาประมาณ อย่างเร็วก็น่าจะประมาณ หกเดือนเพราะว่าจะสร้าง อาคารในสองหลังคือบ้านบ้านของลูกด้านนู้นแล้วก็อาคารทำงาน พร้อมห้องโชว์ ก็ ใครสะดวกไว้เสร็จเรียบร้อยใครสะดวกก็รอฟังข่าวไปแล้วกันก็จะ ประกาศอีกครั้งว่าเราเราเสร็จแล้วนะใครจะมาเที่ยวใครจะมาพบปะสังสรรค์กันก็เรียนเชิญเพราะว่า ตั้งลุงตั้งใจจะสร้างที่นี่เพื่อจะ รวมคนรักงานโมเดลมาพูดมาคุยมานั่งดื่มกาแฟกัน แล้วก็มาดูงานมามามาคิดงานหลายๆอย่าง เรามามารวมรวมหัวกันได้จริงๆแล้วจากกรุงเทพมาเนี่ยมันไม่ไกลหรอกมันก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆก็ เป็นจังหวัดเงียบๆจังหวัดเล็กๆจังหวัดสิงห์บุรีเป็นจังหวัดเล็กๆจังหวัดเงียบๆแล้วเป้าหมายของลุงคือ มาสร้างที่เนี่ย จะให้คนสิงห์บุรีทั้งจังหวัดเนี่ยรู้ว่าลุงติ๊กมาอยู่นี่นะ โดยโดยการโปรโมทหลายๆทางจะอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดสิงห์บุรี ก็ก็พยายามติดตามไปแล้วกัน ช่วงนี้อาจจะยุ่งๆหน่อย ช่วงย้ายเนี่ยมันมันเหนื่อย
อยู่ช่วงไหนของสิงห์บุรีใกล้ๆกับอะไรบ้าง
ใกล้ ค่ายบางระจัน ใกล้วัดพิกุลทอง คือใกล้แหล่งท่องเที่ยวทั้งนั้นเลย โดยที่ จะมีป้ายบอกทางตลอดเวลาตลอดระยะทางที่จะเข้ามาเนี่ย มันอาจจะเป็นทุ่งนาเป็นอะไรที่มันมัน มันไม่จอแจแต่บรรยากาศมันมันค่อนข้างจะดี ก็เลยเออเลือกเออพื้น เอ่อพื้นที่นี้เพราะว่าเป็นพื้นที่ของของลูกอยู่แล้ว ก็เลยเอาตรงนี้แหละ มันน่าจะเหมาะเพราะลุงคิดว่าลุงอยู่ตรงไหนน่ะก็จะมีคนมาหาลุงแน่นอน โดยเฉพาะลูกศิษย์อะมาเยี่ยมเยียนกันบ้าง ก็ต่อไปอนาคต ลุงมีทุนลุงซื้อที่เพิ่มเติมด้านข้างเนี่ยอาจจะทำเป็นคาเฟ่ลักษณะเป็นคาเฟ่อาจจะมีโฮมสเตย์มีที่พักอะไรเงี้ยให้ คนที่มาเรียนหรือมา มาดูงานสามารถพักอาศัยอยู่ได้ ก็จะมีกิจกรรมทำกันนั่นคือเป็นเป็นการต่อยอดต่อไป ก็ตอนนี้ก็ เร่งเร่งงานเพื่อจะ สร้าง ที่ทำงานที่โชว์งานก่อน แล้วอย่างอื่นก็ค่อยๆขยับไป ก็ฝากติดตามแล้วกัน ยังไงก็มาหาลุงบ้าง โอเคครับ